เอาสวัสดี ท่านครูบาอาจารย์ศิลปะทุกท่านนะฮะวันนี้อาจารย์สุวิทย์ ใจป้อมก็มาอัดคลิปเพื่อมาให้กำลังใจพวกเรา นะ พวกครูสอนศิลปะทุกคน นะครับ ท่านมีความสำคัญที่สุด นะที่จะทำให้มีศิลปินเกิดขึ้นในประเทศไทย สิ่งที่เราสอนนะหนึ่งคือทักษะ อีกอันหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือความคิด อันนี้สำคัญ นะทักษะนั้นมันยังไงมันก็ ขยันมากๆมันก็เก่ง นะเอาจริงเอาจังมันก็เก่งแต่ว่าความคิดน่ะสำคัญ ที่เราจะต้องสอนเรื่องความคิดด้วย ความคิดก็คือชีวิตคือการดำรงชีวิตด้วยความคิดทางสร้างงานศิลปะด้วยเห็นไหมบางคนเนี่ย ทักษะดีแต่สุดท้าย เลิกลา นะเยอะมากอันนี้จำเป็น เพราะว่าเยอะมาก ที่เลิกเก่งแต่เลิก แต่อีกพวกหนึ่งคือพวกมีความคิดที่มั่นคงต่อ ชีวิตของตัวเอง ฝึกฝน ทักษะไม่ได้ดีเท่าไหร่แต่ว่าความคิดในการสร้างงานศิลปะดี อันนี้สำคัญ และความคิดต่อชีวิตสำคัญกว่านั่นก็คือความมุ่งมั่นต่อชีวิตการเป็นศิลปินอาชีพ นั่นคือสิ่งที่สุดยอดดังนั้นความสำเร็จมันจะต้องมาที่ หนึ่งคือความคิดในชีวิตก่อนความคิดในชีวิตที่จะ ทุ่มเทกับการเป็นศิลปินอาชีพให้ได้อันนี้เป็นความคิดที่หลัก อันที่สองคือความคิด ทางด้านการสร้างงานศิลปะที่เป็นตัวเองไม่ลอกใครเป็นตัวตนของตัวเอง อันที่สามคือทักษะฝีมือที่ต้องเรียนรู้ เห็นไหม สุดท้ายอะไรที่สำคัญที่สุดคือความคิดหรือความมุ่งมั่นสำคัญสุด ในการที่จะเป็นศิลปินอาชีพให้ได้นะฝากลูกหลานทุกคนที่มาเรียน นะอันสำคัญที่สุดก็คือความมุ่งมั่น ของเรา ที่ต้องทุ่มเท แล้วชีวิตนี้ จะเป็นศิลปินอาชีพให้ได้ อาชีพเดียวที่เราอยากเป็นคือศิลปินอาชีพ นั่นคือสิ่งที่เราต้องการ นะแล้วนอกนั้นก็เรียนรู้เอานะเรียนรู้งานศิลปะจากการไปเที่ยวดูงานศิลปะที่เขาแสดงศิลปินนะที่ เก่งๆนะความคิดของเขา ในการสร้างงานศิลปะที่แตกต่างกันไปทั้งโลกอย่างเงี้ยเราต้อง study เราต้องเรียนรู้เพื่อที่จะทำให้ความคิดของเราแตกต่าง ส่วนทักษะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องเรียนพื้นฐานของการ เรียนทักษะ ในเรื่องของฝีมือแต่อย่าซีเรียสมาก ใครที่มีฝีมือมากก็จงเรียนให้สูงสุดไปใครที่ไม่มีฝีมืออย่าท้อ นะเพราะความคิดมันสำคัญ ในโลกของศิลปะสมัยใหม่ นะเราสามารถ แปลงได้นะจากความคิดของเราไม่ต้องใช้ทักษะ นะใช้อย่างอื่นสื่อผสมใช้วัสดุใช้อะไรมากมายนะหรือจัดวาง installation ทุกอย่างมันเป็นความคิด ดังนั้นขอให้ลูกหลานทุกคนตั้งใจและฝึกฝนตัวเองอย่าลืมสิ่งสำคัญที่สุด คือความคิดที่เป็นตัวตนของเรา ความคิดในการที่จะเป็นศิลปินอาชีพในการที่เขียนรูปจนวันตาย อันนี้จำไว้ต้องอยู่ในหัวใจเราเป็นสำคัญ โชคดีทุกคน